ถ้าคุณคิดว่าการพูดคุยเป็นการสื่อสารโดยพื้นฐานทั่วไปในขณะนี้ คุณกำลังพลาดสิ่งที่มนุษย์กำลังทำได้จริงอยู่ตอนนี้ และอาจจะเป็นเทรนด์ในอนาคตก็เป็นได้ นักวิจัยจาก เอ็ม ไอ ที อีลอน มัสก์กับ Neuralink และกองทัพสหรัฐกำลังพัฒนา Synthetic Telepathy เทคโนโลยีที่ทำให้สมองสองคนสื่อสารกันได้โดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว ใช่ สมองส่งคลื่นถึงกันโดยตรง เหมือน Wi-Fi ที่อ่านใจได้ สมองเราส่งสัญญาณไฟฟ้า คลื่นเหล่านี้สามารถถูกจับและแปลงเป็นข้อมูล เอ ไอ จะถอดรหัสความคิดแล้วส่งต่อไปยังอีกสมองหนึ่งผ่านอินเทอร์เฟซ ไม่ต้องทำอะไร แค่คิดแล้วอีกคนก็เข้าใจ ปี สองพันยี่สิบสาม มีเคสทดลองที่ทหารสามคนเล่นเกมร่วมกันโดยส่งสัญญาณสมองหากัน หนึ่งคนคิดคำตอบอีกสองคนรับรู้ได้โดยไม่พูดอะไรเลย มันคืออินเทอร์เน็ตของสมอง Brain to Brain Communication ลองนึกภาพ ถ้ามีใครแฮกคลื่นสมองคุณได้ล่ะ หรือบริษัทโฆษณาใช้ เอ ไอ อ่านความคิดลึกสุดของคุณ คุณยังเป็นเจ้าของสมองตัวเองอยู่หรือเปล่า นี่คือโลกที่ไม่ต้องพูด ก็สื่อสารได้ แต่ก็อาจเป็นโลกที่คุณ ไม่ต้องพูด ก็ถูกควบคุมได้ เช่นกัน ถ้าคุณชอบเรื่องล้ำๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง DarkNote เพราะเราจะพาคุณไปไกลกว่าคำพูด จนถึงจิตใต้สำนึกกันเลยทีเดียว